สวัสดีจ้า ยายหนูจ้า Channel มาอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้ยายสิพามาแกงเห็ดสู่พี่สู่น้องกินค่ะ หลังจากที่เฮาได้รับจากยโสธรนะคะ ของฝากจากยโสธรค่ะ ยายสิพามาแกงเห็ดค่ะพี่น้อง เห็ดดินเฮานี่ล่ะค่ะ เห็ดรวมนะคะ นะ เห็ดหลายๆ อย่างค่ะพี่น้องนะคะ ลูกสาวซื้อดีๆ มานึ่งค่ะพี่น้อง นึ่งมาฝากค่ะ ยังใหม่ๆ สดๆ อยู่เลยค่ะนะคะ นึ่งมาค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายสิพามาแกงสู่พี่สู่น้องกินจ้ะพี่น้องจ้านะคะ นี่แหละค่ะเครื่องปรุงก็ได้ พริกค่ะพี่น้อง มีพริกยายตำใส่ผงชูรสเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่เกลือเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็มีใบแมงลักค่ะพี่น้องจ้านะคะ ขาดบ่ได้ก็คือน้ำปลาร้าค่ะพี่น้อง น้ำปลาร้านี่ส่งตรงมาจากยโสธรค่ะ แซ่บๆ นัวๆ ค่ะพี่น้อง นี่คือขาดบ่ได้ในการแกงเห็ดนะคะ มื้อนี้ยายสิพาพี่พาน้องมาแกงเห็ดกินค่ะพี่น้อง ดีคักค่ะพี่น้อง อยู่กรุงเทพฯ เฮาสิได้กินแกงเห็ดแล้วนะคะ เห็ดดินนี่คือพอเวลาเฮาไปเก็บนะพี่น้องเนาะ อยู่ทางยโสธรนี่หลายหลายค่ะพี่น้อง ทางบ้านยายเนาะ อันนี้ไปซื้อทางป่าติ้วค่ะ อำเภอป่าติ้วนี่เพิ่นสิมีเห็ดขายค่ะพี่น้อง เพิ่นมีป่าดงดิบนะคะ ป่าใหญ่ที่สุดเลยค่ะ นี่ล่ะค่ะ ลูกสาวไปซื้อมาค่ะพี่น้อง ใครต้องการไปซื้อก็ไปเลยค่ะ อำเภอป่าติ้วนะคะ จะมีตลาดขายเห็ดเฉพาะค่ะพี่น้อง ริมทางนะคะ มามาพี่น้อง ยายสิพาพี่พาน้องมาแกงเห็ดกินค่ะนะคะ เป็นตาแซ่บแล้วค่ะ ขนาดบ่ได้ใส่หม้อเด้ค่ะพี่น้องจ้า นี่ผักอีตู่กับใบสดๆ งามๆ ค่ะพี่น้องนะคะ อันพริกนี่ยายตำใส่กันกับหัวหอมพร้อมนะคะ เพิ่มความหอมนะคะ ใส่เกลือเข้าไป ใส่ผงชูรสเข้าไปนะคะ เพิ่มความหอมนะคะ เดี๋ยวนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ จะพาแกงเห็ดนะคะ พี่น้อง หลังจากที่เฮาตั้งหม้อไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ยายก็สิเอาอันพริกเทลงไปค่ะพี่น้อง พริกที่ยายตำนะคะ เทลงไปค่ะนะคะ จะพาพี่พาน้องมาแกงเห็ดพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ของแซ่บอีสานบ้านเฮาค่ะ บ่ใส่น้ำหลายนะคะ เพราะว่าน้ำในเห็ดมันก็มีนะคะ พี่น้องจ๋านะคะ ใส่น้ำหน่อยๆ อ้อยอ ขออนุญาตใส่มือนะคะพี่น้อง เพราะว่าเอาช้อนน่ะตักบ่ถนัดค่ะพี่น้อง เอามือนี่แหละนะคะ ล้างเรียบร้อยแล้วค่ะ เฮ็ดเองกินเองนะพี่น้อง ว่าบ่ สะอาดบ่สะอาดก็กินเองแล้วค่ะ <laughs> อย่าดราม่านะคะ คือความสะอาดมันก็มีอยู่เฉพาะตัวไผตัวมันล่ะค่ะพี่น้องเนาะ ยายก็ล้างมือเรียบร้อย เอาเห็ดลงไปค่ะพี่น้องนะคะ นี่ค่ะ มาเด้อจ้าเด้อ มากินแกงเห็ดบ้านยายหนูจ้าพี่น้องจ๋านะคะ แกงเห็ดสู่พี่สู่น้องกินค่ะพี่น้อง โอ้ย หม้อบักใหญ่เลยค่ะ มื้อนี้ดีต่อใจนะคะ ได้กินแกงเห็ดแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ฝนกำลังตกแล้วค่ะ บางขุนเทียนทางอื่นตกบ่เนาะค่ะ มาเด้อจ้าเด้อ มากินแกงเห็ดมื้อนี้นะคะ คุณนะ หม้อบักใหญ่ค่ะพี่น้อง สิบ่แกงโดนปานใดค่ะ เติมน้ำปลาร้าลงไปค่ะพี่น้องจ๋า เพิ่มความนัวค่ะ ทุกอย่างนะคะ น้ำปลาร้านี่ยายใส่น้ำปลาเรียบร้อยแล้วพี่น้อง รับรองว่าแซ่บนัวค่ะ เดี๋ยวยายถ่าให้มันเดือดก่อนนะจ๊ะ จากที่เฮาเอาเห็ดลงไปนะคะ เอาเครื่องปรุงลงไปทุกอย่างค่ะพี่น้อง หม้อก็เดือดบุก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 แล้วนะคะ คาดว่ามันจะใส่ได้ละค่ะ เดี๋ยวยายสิตักซิมเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องนะคะ บ่ต้องแกงโดนค่ะ เพราะว่าเห็ดอันนึ่งมาเรียบร้อยแล้วพี่น้องนะคะ นี่นะคะ แกงเห็ดแซ่บๆ สู่พี่สู่น้องกินค่ะพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่คะนะคะ เดี๋ยวยายขอชิมเบิ่งก่อนนะคะ แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง แซ่บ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  มันลวกปากยาย แซ่บแซ่บแซ่บ เดี๋ยวยายสิเอาใบแมงลักหว่านลงไปค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายก็ใส่ใบแมงลักหอมๆ บ่มีผักติ้วพี่น้องเอ้ย ขาดผักติ้วนะคะ ถ้ามีผักติ้วนี่ใส่ผักติ้วลงไปคือสิเพิ่มความแซ่บเข้ามาอีกพี่น้อง โอ้ย พี่น้อง พี่น้อง แกงเห็ดหม้อบักใหญ่ค่ะพี่น้อง มาเด้อจ้าเด้อ มากินแกงเห็ดบ้านยายหนูค่ะพี่น้องจ๋านะคะ แกงเห็ดดินบ้านเฮาค่ะพี่น้อง แซ่บอีหลีอหลอค่ะพี่น้อง แซ่บโพดแซ่บโพดนะคะ มา มาจ้า มา มาพี่น้องจ๋า พุ้นนะ พุ้นนะ โอ้ย หอมห่วยห่วยพี่น้อง หอมได้หอมดี หอมแซ่บหอมนัวค่ะพี่น้อง พุ้นนะ มาเด้อจ้าเด้อ มากินแกงเห็ดนะจ้า มากินแกงเห็ดบ้านยายค่ะพี่น้องนะคะ คลิปนี้ยายก็ขอบคุณสำหรับการติดตามช่องยายหนูจ้าแชนแนลค่ะพี่น้องจ๋านะคะ แกงเห็ดสู่พี่สู่น้องกินค่ะพี่น้องจ๋า พุ้นนะ หม้อบักใหญ่หนึ่งใส่ใบแมงลักหรือว่าผักอีตู่บ้านเฮานะคะพี่น้อง โอ้ย แซ่บๆ พี่น้องนะคะ นี่แหละค่ะ อาหารมื้อพิเศษมื้อของเฮานะคะ แกงเห็ดนี่แหละค่ะ คือแซ่บที่สุดแล้วค่ะ คลิปนี้ก็ส่ำนี่แหละค่ะพี่น้องจ๋านะคะ แกงเห็ดสู่พี่สู่น้องกินค่ะพี่น้องนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามช่องยายหนูจ้าแชนแนลด้วยค่ะพี่น้องจ๋า FC ใหม่ FC เก่านะคะ เป็นกำลังแรงใจให้กันพี่น้องนะคะ ขอบคุณอีกทีหนึ่งค่ะพี่น้อง ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ